เมื่อเขาได้รับภารกิจให้ไปออกตามหาไอเทมของเทพเจ้า สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Percy Jackson and the Olympus ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 99 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ โดยหลังจากที่เพอร์ซี่ตัดสินใจรับภารกิจในการออกตามหาสายฟ้าที่หายไปของซุสแล้ว ก่อนไปเขานั้นจะต้องถูกส่งตัวไปรับภารกิจอย่างเป็นทางการ รวมถึงฟังคำพยากรณ์ก่อนออกเดินทางซะก่อน เพอร์ซี่ได้เข้าไปยังห้องเก็บของเก่าภายในค่าย ที่นั่นเขาได้พบกับร่างหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ซึ่งทันทีที่เพอร์ซี่ขอให้ร่างหญิงชราคนนั้นประกาศมอบหมายภารกิจให้กับเขาแล้ว ไม่นานร่างนั่นก็เริ่มขยับและได้พ่นควันสีเขียวออกมา โดยควันนั่นได้รวมตัวจนกลายเป็นภาพจำแลงพ่อเลี้ยงของเพอร์ซี่เพื่อสื่อสารกับเขา จงมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตก และเผชิญหน้ากับเทพผู้แปรพักตร์จงหาสิ่งที่ถูกขโมยไป และนำมันกลับคืนมาอย่างปลอดภัย แถมมันก็ยังเตือนเพอร์ซี่ถึงเรื่องที่เขาจะถูกทรยศจากคนที่เขาเรียกว่าเพื่อน และสุดท้ายเขาก็จะล้มเหลวในการช่วยสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งหลังจากที่ฟังคำทำนายนั่นแล้ว เพอร์ซี่เนี่ยก็ถูกเรียกตัวให้ไปเข้าพิธีคัดเลือกเพื่อร่วมทางในการทำภารกิจออกตามหาสายฟ้าของซูส ไคลอนได้ทำการคัดเลือกเด็กที่เขาคิดว่ามีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในค่ายออกมาให้เพอร์ซี่เลือก โดยเพอร์ซี่เนี่ยจะสามารถเลือกเพื่อนร่วมทางไปกับเขาได้แค่2คนเท่านั้น เพอร์ซี่จึงไม่รอช้า เขาตัดสินใจเลือกเอนาเบธทันที โดยเพอร์ซี่ได้บอกเหตุผลว่าเขานั้นจำเป็นจะต้องมีคนช่วยผลักดันให้เขาทำภารกิจให้สำเร็จ ซึ่งเขาเชื่อว่าแอนนาเบธจะเป็นคนที่สามารถช่วยเขาได้ ส่วนเพื่อนร่วมทางอีกคนก็คือโกเวอร์นั่นเอง เพอร์ซี่ได้คิดทบทวนถึงเรื่องคำทำนายที่เขาได้รับ เรื่องที่ว่าเขานั้นจะโดนทรยศจากคนที่เพอร์ซี่เรียกว่าเพื่อน เพอร์ซี่เลยตัดสินใจเลือกโกเวอร์ เพราะเขามั่นใจว่าโกเวอร์เป็นเพื่อนรัก และไม่มีทางหักหลังเขาอย่างแน่นอน และในภารกิจครั้งนี้ เพอร์ซี่ต้องเผชิญหน้ากับเทพที่ผันตนเป็นปรปักษ์กับพี่ชาย นั่นคือเฮดิส ไคลอนได้บอกว่าอาณาจักรของเฮดิสจะอยู่ภายใต้เมืองลอสแองเจลิส ซึ่งเพอร์ซี่ต้องมุ่งหน้าไปที่นั่น เพื่อนำสายฟ้าของซุสกลับคืนมา จากนั้นหลายวันต่อมา ในวันนี้เพอร์ซี่เนี่ยต้องออกเดินทางเพื่อไปทำภารกิจแล้วครับ ซึ่งในขณะที่เขากำลังจัดเตรียมของอยู่นั้น ลุคเนี่ยก็ได้เดินเข้ามา พร้อมถามว่าเตรียมของเป็นไงบ้าง เพอร์ซี่เลยบอกว่าเขามีเงินสดอยู่200เหรียญ แล้วก็เหรียญทองของประเทศอะไรสักอย่าง ลุคเลยบอกว่าเหรียญพวกนั้นคือเหรียญทองดรักมา โลกของเพอร์ซี่อาจใช้เงินเป็นดอลลาร์ ส่วนโลกแห่งนี้จะใช้เหรียญทองพวกนั้นในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ซึ่งสาเหตุที่ลุคแวะมาหาเพอร์ซี่ก็เพราะว่าเขามีของบางอย่างที่อยากจะมอบให้ โดยของที่ลุคต้องการจะมอบให้เพอร์ซี่ก็คือรองเท้านั่นเองครับ แต่ถ้าว่ามันไม่ใช่รองเท้าธรรมดาทั่วไป เพราะหลังจากที่ลุคพูดขึ้นว่าไมอารองเท้าคู่นั้นก็ได้มีปีกนกงอกออกมา ซึ่งมันจะสามารถทำให้ผู้สวมใส่บินได้ โดยลุคเล่าว่ามันคือของวิเศษจากพ่อของเขา เขาเลยอยากจะให้เพอร์ซี่นำรองเท้าคู่นี้ไปด้วย เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ในการทำภารกิจ เพอร์ซี่ได้ตัดสินใจบอกกับลุคว่าก่อนที่เขาจะเลือกโกเวอร์ ทีแรกเขาเนี่ยกะว่าจะเลือกลุค ลุคจึงบอกว่าไม่ต้องคิดมาก เพราะโกเวอร์เนี่ยก็แข็งแกร่งเหมือนกัน ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ไม่เลือกเขาหรอก ขอแค่ให้พวกนายดูแลกันดีๆก็พอ ลุคกล่าว ก่อนที่เพอร์ซี่เนี่ยจะเริ่มออกเดินทางเพื่อไปทำภารกิจ แต่ถ้าว่าก่อนจะไปเพอร์ซี่กับโกเวอร์ก็ได้พาแอนนาเบธมาล่ำลาต้นไม้ต้นหนึ่ง โกเวอร์จึงเล่าเรื่องต้นไม้ต้นนั้นให้ฟัง โดยก่อนหน้าที่แอนนาเบธจะมาถึงค่ายพร้อมกับลุคและทาเลีย พวกเขาทั้งสามได้ถูกอสูรกายไล่ตามมา ซึ่งอสูรพวกนั้นก็คือเหล่าสมุนของเฮดิส ในตอนนั้นทาเลียได้หันกลับไปสู้กับพวกอสูรกายเพื่อถ่วงเวลาให้ลุคและแอนนาเบธ แต่ทว่าในตอนนั้นเองซูสหรือพ่อของทาเลียก็ได้โผล่มาช่วยเธอไว้ โดยเขาได้สาปให้ทาเลียกลายเป็นต้นไม้ต้นนั้น เพอร์ซี่เนี่ยจึงงงไปเลย ความคิดที่ดีที่สุดของคนที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกในการช่วยลูกสาว คือการเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นต้นไม้เนี่ยนะ แอนนาเบธจึงเล่าว่าทาเลียเป็นลูกครึ่งเทพที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เธอเคยรู้จัก เธอได้สู้อย่างกล้าหาญและได้พบกับชะตาเยี่ยงวีรบุรุษ เพอร์ซี่เนี่ยจึงพูดติดตลกประมาณว่าทาเลียไม่ได้มีจุดจบแบบวีรบุรุษซะหน่อย แต่เธอพบจุดจบแบบต้นสนต่างหาก ซึ่งสำหรับคนที่รักเพื่อนอย่างแอนนาเบธแล้ว มันเนี่ยไม่ขำเลยสักนิด ทั้งสองจึงเริ่มต้นการเดินทางได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ จากนั้นทั้งสามจึงเริ่มออกเดินทางไปยังลอสแองเจลิส ซึ่งเพอร์ซี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาต้องมานั่งรถบัสด้วย ทั้งที่มันทั้งไกลและช้า สู้ไปขึ้นเครื่องบินไม่ดีกว่าเหรอ โกเวอร์เลยอธิบายว่าในตอนนี้ไม่ได้มีแค่พวกอสูรหรอกนะ ที่กำลังออกตามล่าพวกเขา แต่ซุสก็อาจกำลังออกตามล่าพวกเขาอยู่ก็ได้ เพราะเพอร์ซี่เป็นลูกของโพไซดอนที่กำลังมีเรื่องบาดหมางกับซุสอยู่ เพราะงั้นการเดินทางทางอากาศมันก็อาจจะเสี่ยงไปหน่อย เพราะบนท้องฟ้ามันคืออาณาจักรของซุส โดยหลังจากที่ทั้งสามออกเดินทางกันมาได้สักพัก รถบัสของพวกเขาก็ได้มาถึงจุดแวะพัก แอนนาเบธเลยบอกว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะลงไปซื้อขนมสักหน่อย ให้พวกเพอร์ซี่รออยู่บนรถ แต่ว่าเพอร์ซี่เนี่ยก็อยากจะออกไปสูดอากาศบ้าง เพราะในรถคันนี้มันทั้งแคบแล้วก็เหม็น แอนนาเบธเลยบอกว่าดีแล้ว เพราะกลิ่นพวกนั้นจะทำให้พวกอสูรกายหาตัวเพอร์ซี่ได้ยากขึ้น เธอเลยอยากจะให้เพอร์ซี่รออยู่บนรถบัส จากนั้นในขณะที่แอนนาเบธลงไปซื้อขนม โกเวอร์เนี่ยจึงเล่าให้เพอร์ซี่ฟังว่า พวกเขาไม่มีทางหนีอสูรกายตลอดไปได้ เพราะอสูรพวกนั้นมันอยู่ปะปนกับคนทั่วไปมากกว่าที่พวกเขาคิด ทางเดียวที่สามารถรอดจากพวกมันได้ คือการหามันให้เจอก่อนที่พวกมันจะเจอตัวพวกเขา โดยอสูรกายพวกนั้นจะสัมผัสได้ถึงพลังของพวกลูกครึ่งเทพที่ทรงพลังกว่าคนอื่นได้ก่อน โดยเฉพาะลูกของสามมหาเทพอย่างซุส โพไซดอน และเฮดิส ลูกของเทพทั้งสามจะตกอยู่ในอันตรายมากที่สุด ซึ่งในขณะที่แอนนาเบธกำลังจะกลับไปหาพวกเพอร์ซี่ เธอเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังจับตามองเธออยู่ ซึ่งเธอก็พอจะรู้ว่าเป็นใคร แอนนาเบธจึงหยิบหมวกวิเศษของเธอขึ้นมาสวมเพื่อพรางตัวทันที โดยอสูรตัวนั้นได้แอบนั่งรถมากับพวกเขาด้วย ซึ่งแอนนาเบธได้แอบหายตัวไปข้างหลังของมัน เพื่อถามว่ามันต้องการอะไร อสูรตนนั้นจึงบอกว่ามันต้องการจับตัวเพอร์ซี่ไปให้เฮดิส มันจึงยื่นข้อเสนอให้แอนนาเบธ โดยหากเธอยอมส่งตัวเพอร์ซี่ให้มันแต่โดยดี มันเนี่ยก็จะไม่เข้าไปขัดขวางในการทำภารกิจตามหาสายฟ้าของเธอ เพราะถึงยังไงเพอร์ซี่ก็ไร้ประโยชน์กับแอนนาเบธอยู่แล้ว หรือไม่แน่เขาอาจจะเป็นตัวถ่วงของเธอด้วยซ้ำ หลังจากที่คุยกันเสร็จ มันเลยอยากจะให้เธอกลับไปคิดดีๆ แอนนาเบธเลยรีบกลับไปบอกให้พวกเขารีบหนีไปซะ ซึ่งพออสูรตัวนั้นรู้ว่าแอนนาเบธไม่ยอมรับข้อตกลงของมัน มันเนี่ยจึงได้แปลงกายเป็นอสูรกาย และพยายามจะเข้ามาจับตัวเพอร์ซี่ทันที ในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยจึงสามารถหนีมาได้อย่างหวุดหวิด ทั้งสามได้วิ่งหนีอสูรกายตัวนั้นเข้าไปในป่า โดยหลังจากที่หนีพ้น พวกเขาเลยจำเป็นต้องออกเดินกันต่อ เพอร์ซี่เลยเสนอให้ทั้งสองไปหาโทรศัพท์เพื่อติดต่อกลับไปยังค่ายและขอความช่วยเหลือ แต่แอนนาเบธก็บอกว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องให้ใครมาช่วย ซึ่งเพอร์ซี่ก็บอกว่ามันอีกตั้งไกลกว่าจะไปถึงลอสแองเจลิส แถมตอนนี้พวกเขาต้องมาเดินเท้าอยู่ในป่าอีก แอนนาเบธเลยบอกว่าพวกเขาถูกส่งตัวมาทำภารกิจที่สำคัญ คิดว่ามันจะไม่มีอุปสรรคเลยงั้นเหรอ มีเด็กแค่ไม่กี่คนที่ถูกเลือกมาทำภารกิจแบบนี้ หากกลับไปที่ค่าย มันก็เหมือนไปบอกไคลอนว่าเขาคิดผิดที่เลือกทั้งสามมาทำภารกิจ แต่เพอร์ซี่เนี่ยก็ไม่สน เขาคิดว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง นั่นเลยทำให้เพอร์ซี่กับแอนนาเบธเริ่มมีปากเสียงกันอีกครั้ง ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังถกเถียงกันอยู่ จู่ๆโกเวอร์ก็ได้กลิ่นอาหารโชยมา ทั้งสามเลยตัดสินใจตามกลิ่นนั่นไป จนกระทั่งไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง พวกเขาได้สังเกตไปเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านหลังนั้น ถูกประดับลายล้อมไปด้วยรูปปั้นหินมากมาย แล้วพอเดินเข้าไปดูชัดๆ ทั้งหมดก็ได้เห็นว่ารูปปั้นพวกนั้นมันคือรูปปั้นของเหล่าอสูรกายมากมาย แอนนาเบธที่เห็นท่าไม่ดี เธอเลยเสนอให้รีบออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าในตอนนั้นเองเจ้าอสูรกายก็ได้โผล่มาเจอตัวพวกเขาทั้งสาม ซึ่งในขณะที่มันกำลังจะพุ่งเข้ามาเล่นงาน จู่ๆก็ได้มีสาวคนหนึ่งโผล่ออกมาจากบ้าน และทันทีที่โกเวอร์กับแอนนาเบธเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น ทั้งสองเนี่ยจะรีบหลบสายตาของเธอทันที รวมถึงเจ้าอสูรกายด้วยเช่นกัน โดยหญิงสาวคนนั้นได้เสนอให้เด็กทั้งสามเข้ามาในบ้านของเธอก่อน เพราะดูท่าว่าอสูรตัวนั้นมันจะไม่กล้ามีเรื่องกับพวกเขาทั้งสามต่อหน้าหญิงสาวคนนั้นด้วย เพราะเธอเนี่ยคือเมดูซ่านั่นเอง สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่มองใบหน้าของเธอจะกลายเป็นหินทันที เมดูซ่าเลยเสนอให้ทั้งสามเข้าไปกินอาหารในบ้านของเธอก่อน แต่แอนนาเบธก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อใจเธอสักเท่าไหร่ เมดูซ่าเลยบอกว่าหากอยากสู้กับอสูรตนนั้นก็เชิญอยู่ข้างนอกได้ตามสบาย หรือเกิดเปลี่ยนใจก็เข้ามากินอาหารในบ้านของเธอได้ เพอร์ซี่เลยตัดสินใจเชื่อเมดูซ่าและกะว่าจะตามเธอเข้าไปในบ้าน เพราะจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมดูซ่าที่เขาเคยได้ยินจากแม่ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นปีศาจอย่างที่ทุกคนคิด และถ้าโกเวอร์กับแอนนาเบธไม่อยากตามเข้าไป เขาเนี่ยก็จะไม่บังคับ โกเวอร์เลยตัดสินใจเชื่อเพอร์ซี่ ส่วนแอนนาเบธด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เธอเลยตัดสินใจตามเพอร์ซี่เข้าไปเช่นกัน ซึ่งพอทั้งสามเข้ามาถึง พวกเขาก็ได้เจอขนมมากมายที่ถูกจัดเตรียมไว้บนโต๊ะ โดยเมดูซ่าได้บอกให้พวกเขากินขนมพวกนั้นรองท้องไปก่อน เพราะเธอกำลังจะลงมือทำอาหารให้กับพวกเขา และพอแอนนาเบธตามพวกเขาเข้ามา ท่าทีของเธอก็ดูระแวงเมดูซ่าเป็นพิเศษ เพราะเธอคิดว่าเมดูซ่าน่าจะแค้นเธอ เนื่องจากว่าแอนนาเบธเป็นลูกของอาเทนา ซึ่งในระหว่างที่เพอร์ซี่กำลังกินขนม เขาเนี่ยจึงถามว่าทำไมเธอถึงช่วยพวกเขา เมดูซ่าเลยอธิบายว่าเธอแค่ไม่ชอบพวกที่ชอบรังแกคนอื่น เธอสามารถใช้ของขวัญที่เทพมอบให้จัดการกับคนที่คิดจะมารังแกเธอได้ แอนนาเบธเลยสวนไปว่าสิ่งที่อาเทนาหรือแม่ของเธอทำกับเมดูซ่ามันไม่ใช่ของขวัญแต่เป็นคำสาปต่างหาก เมดูซ่าจึงเล่าว่าเดิมทีแล้วเธอเนี่ยเคยเป็นคนที่รักและภักดีต่ออาเทนามาก อาเทนาเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ เธอบูชานางและสวดภาวนาให้กับนางเสมอ แต่นางก็ไม่เคยเห็นค่าเลย ไม่แม้แต่จะแสดงสัญญาว่านางเคยเห็นค่าความรักของเธอ แต่เมดูซ่าก็ยังไม่ย่อท้อและยังคงสวดภาวนาให้กับอาเทนาเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เทพองค์หนึ่งได้มาที่บ้านของเธอ ซึ่งเทพองค์นั้นก็คือโพไซดอน หรือพ่อของเพอร์ซี่นั่นเอง โพไซดอนได้บอกว่าเขารักเธอ เมดูซ่าจึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่อย่างน้อยมันก็ยังมีเทพที่เห็นค่าของเธอ แต่ทว่าอาเทนากลับไปป่าวประกาศว่าเธอเป็นคนที่ทำให้นางอับอาย และสมควรถูกลงโทษ ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิด อาเทนาไม่ต้องการจะให้ใครเห็นใบหน้าของเมดูซ่าแล้วนำเรื่องความงดงามของเธอไปบอกคนอื่นได้อีก นางเลยทำการสาปเมดูซ่าให้ใครก็ตามที่มองใบหน้าของเธอ คนคนนั้นจะต้องกลายเป็นหิน แต่แอนนาเบธก็บอกว่ามันไม่ใช่ความจริง แม่ของเธอไม่มีทางทำแบบนั้น เธอเลยถูกเมดูซ่าสวนไปว่าพวกเทพแค่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้น คิดว่าพวกเขาสุดแสนจะวิเศษ แต่แอนนาเบธก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี และคิดว่าเรื่องที่เมดูซ่าเล่าเป็นเรื่องโกหก ในตอนนั้นเมดูซ่าเลยขอตัวไปทำอาหารต่อ พร้อมขอให้เพอร์ซี่เข้าไปช่วยเธอในห้องครัวหน่อย โดยในระหว่างทำอาหาร เมดูซ่าเลยบอกว่าแอนนาเบธจะทรยศเขา แต่เขาก็ไม่คิดว่าแอนนาเบธจะกล้าทำ เธอเลยถามว่าเพอร์ซี่เชื่อใจเพื่อนทั้งสองงั้นเหรอ เธอรู้ว่าเพอร์ซี่ต้องการจะไปช่วยแม่ แต่หากว่ามันขัดกับภารกิจที่ต้องออกตามหาสายฟ้า เขาคิดว่าเพื่อนทั้งสองจะไม่ขัดขวางเพอร์ซี่เลยงั้นเหรอ ซึ่งเธอเนี่ยสามารถจัดการเพื่อนสองคนนั้นให้เพอร์ซี่ได้ เขาจะได้กลายเป็นอิสระจากภารกิจ ขอแค่เขาบอกว่าต้องการ เพอร์ซี่พอได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยจึงรีบกลับไปหาโกเวอร์กับแอนนาเบธทันที ซึ่งเมดูซ่าก็รู้ทันว่าทั้งสามน่าจะยังไม่ออกไปจากบ้านของเธอ เพราะข้างนอกนั่นมันมีอสุรกายดักรอพวกเขาอยู่ โดยทั้งสามได้รีบลงมาหลบที่ห้องใต้ดิน แต่ถ้าว่าพอลงมาถึงทั้งหมดก็ได้เจอกับเหล่ารูปปั้นหินนับร้อยที่โดนคำสาปของเมดูซ่า เพอร์ซี่ได้เสนอให้แยกกันไป เพราะเธอไม่มีทางมองพวกเขาทั้งสามคนพร้อมกันได้ พวกเขาเลยตัดสินใจแยกกันไปซ่อน และไม่นานเมดูซ่าก็ได้ตามพวกเขาลงมา ซึ่งดูเหมือนว่าคนที่ซวยเนี่ยจะเป็นเพอร์ซี่ครับ เขาถูกเธอเจอตัวเป็นคนแรก เพอร์ซี่ได้นำดาบของเขาออกมาพร้อมหลับตาเพื่อป้องกันไม่ให้โดนสาปจนกลายเป็นหิน เพอร์ซี่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอที่เดินมาใกล้เขามากขึ้น ซึ่งในวินาทีนั้นแอนนาเบธก็ได้แอบโผล่มานำหมวกล่องหนมาสวมให้กับเมดูซ่าพร้อมบอกให้เพอร์ซี่แกว่งดาบมาข้างหน้าซะ เพอร์ซี่จึงได้หวดดาบออกไปสุดแรง และสามารถสะบั้นศีรษะของเมดูซ่าออกไปได้ ซึ่งหลังจากที่จัดการเธอได้สำเร็จ เพอร์ซี่ก็พยายามตามหาหัวล่องหนของเมดูซ่าจนเจอ และคิดไอเดียบางอย่างขึ้นมาได้ โดยเพอร์ซี่ได้เอาศีรษะของเมดูซ่าออกไปข้างนอก เพื่อจัดการอสูรกายที่กำลังดักรอพวกเขา จนมันได้กลายเป็นหินและถูกทำลายไป เรียกได้ว่าสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดายเลยก็ว่าได้ ต่อมาเพอร์ซี่เลยถามว่าพวกเขาควรทำไงกับศีรษะของเมดูซ่าดี เพราะเขาเพิ่งใช้มันจัดการอสูรกายเมื่อกี้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยด้วยซ้ำ หากทิ้งไว้ที่แห่งนี้มันก็อาจจะเสี่ยงว่าจะมีใครมาเห็น เขาเลยอยากจะให้มันสวมหมวกล่องหนเอาไว้ แล้วเอาไปฝัง จากนั้นแอนนาเบธเลยอยากจะขอคุยกับเพอร์ซี่เรื่องภารกิจ โดยเธอรู้ว่าหากให้เพอร์ซี่เลือกระหว่างภารกิจกับช่วยแม่ เขาน่าจะเลือกอย่างหลัง ซึ่งพอโกเวอร์เห็นว่าทั้งสองกำลังจะเริ่มทะเลาะกันอีกครั้ง ครั้งนี้เขาเลยอยากให้ทั้งสองเข้าใจกัน โดยเขาไม่เห็นด้วยเรื่องที่เพอร์ซี่จะนำหมวกของแอนนาเบธไปฝังพร้อมกับเมดูซ่า เพราะหมวกใบนั้นเป็นของขวัญเพียงชิ้นเดียวจากแม่ของแอนนาเบธมันเลยน่าจะมีความหมายกับเธอมาก ส่วนแอนนาเบธถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะออกเดินทางเพื่อมาทำภารกิจ แต่เขาก็อยากจะให้เธอช่วยเห็นใจเพอร์ซี่หน่อย เพราะนั่นเนี่ยคือแม่ของเพอร์ซี่เลยนะ เธอยังไม่ตายและกำลังรอให้คนไปช่วย คิดว่าเพอร์ซี่รู้สึกสับสนแค่ไหนที่ต้องเลือกระหว่างชะตากรรมของโลกกับแม่ของตัวเอง เพอร์ซี่เลยตัดสินใจบอกทั้งสองเรื่องคำพยากรณ์ที่เขาได้รับ ว่าเขาเนี่ยจะถูกหักหลังโดยคนที่เรียกว่าเพื่อน เพอร์ซี่เลยบอกว่าสาเหตุที่เขาเลือกแอนนาเบธนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเธอจะเป็นเพื่อนกับเขาได้ ส่วนที่เลือกโกเวอร์เพราะเขาคิดว่าโกเวอร์เนี่ยเชื่อใจได้และไม่มีทางหักหลังเขา หลังจากที่เขาได้ยินคำพยากรณ์เหล่านั้น เพอร์ซี่เนี่ยก็ไม่กล้าเชื่อใจใครได้อีกเลย จากนั้นแอนนาเบธเลยตัดสินใจเล่าเรื่องตอนที่เธอคุยกับอสูรตัวนั้นให้ทั้งสองคนฟัง ว่าอสูรตัวนั้นได้ยื่นข้อเสนอให้กับเธอ โดยหากยอมมอบเพอร์ซี่ให้มัน มันเนี่ยจะไม่เข้ามาขัดขวางในระหว่างที่เธอกำลังออกตามหาสายฟ้า แต่สุดท้ายเธอก็ตอบปฏิเสธ เพอร์ซี่เลยเล่าว่าเมื่อตอนนั้นเมดูซ่าก็เสนอจะช่วยเขาเหมือนกัน หากเขายอมหักหลังทั้งสอง ซึ่งเขาก็ปฏิเสธเช่นกัน และจากการเปิดอกพูดคุยกันในวันนั้น มันเลยทำให้พวกเขาทั้งสองเข้าใจและเชื่อใจกันมากขึ้น โดยหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ เพอร์ซี่เนี่ยก็นึกออกแล้วว่าจะเอาศีรษะของเมดูซ่าไปไว้ที่ไหน โดยเขากะว่าจะไปใช้บริการส่งของ Hermes Express หรือบริษัทรับส่งของในโลกเวทมนต์เพื่อส่งมันไปยังโอลิมปัส เอนาเบธเลยบอกว่าหากทำแบบนั้นพวกเทพเนี่ยคงโกรธกันมากแน่ แต่เพอร์ซี่ก็ไม่สน เขาต้องการจะให้พวกเทพรับรู้ถึงสิ่งที่ทำลงไป และหากทำแบบนั้น พวกเขาก็จะสามารถเก็บหมวกของแอนนาเบธไว้ได้ ในตอนนั้นเขาได้ตัดสินใจส่งมันไปยังโอลิมปัส จากนั้นก็ตัดไปตอนกลางดึก ในวันนั้นทั้งสามได้พากันไปขึ้นรถไฟเพื่อมุ่งหน้าไปยังลอสแองเจลิส กลางดึกคืนนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็นอนไม่หลับ เขาจะได้ถามแอนนาเบธเรื่องทาเลียว่าทาเลียเนี่ยเป็นคนแบบไหน เพราะเขาอยากรู้เรื่องของเด็กต้องห้ามคนอื่น เนื่องจากว่าก่อนที่เพอร์ซี่จะเกิด ทาเลียเนี่ยเป็นเด็กต้องห้ามคนสุดท้าย แอนนาเบธเลยเล่าว่าทาเลียเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ตอนที่ลูกกับทาเลียเจอเธอเป็นครั้งแรก ลูกเนี่ยดูแลเธอเป็นอย่างดี แต่ทาเลียกลับลองให้เธอพยายามทำทุกอย่างเอง เธอจึงได้โตมาแข็งแกร่งแบบนี้ ซึ่งแอนนาเบธก็กำลังปฏิบัติกับเพอร์ซี่เช่นเดียวกับที่ทาเลียทำกับเธอ เพอร์ซี่ได้ระบายว่าเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับธรรมเนียมของพวกเทพสักเท่าไหร่ การต้องเผาเครื่องสักการะเพื่อให้เหล่าเทพสนใจ หรือการที่เพอร์ซี่ต้องเล่นงานแคลิสเพื่อให้พ่อยอมรับในตัวเขา เขาไม่อยากเล่นงานใครด้วยซ้ำ แอนนาเบธเลยเปิดใจเล่าให้เพอร์ซี่ฟัง ว่าก่อนหน้าที่เธอจะมาเจอลุคกับทาเลีย เธอเนี่ยเคยอาศัยอยู่กับพ่อของเธอมาก่อน เขารักและดูแลเธอเป็นอย่างดี จนอยู่มาวันหนึ่งที่พ่อของเธอได้แต่งงานและมีลูกกับแฟนใหม่ นับจากนั้นเป็นต้นมา เขาเนี่ยก็เริ่มมองแอนนาเบธเป็นตัวปัญหา เธอเนี่ยจึงตัดสินใจหนีออกมาจากบ้านตอนอายุได้แค่7 ขวบ เพอร์ซี่มักคิดเสมอว่าทำไมพ่อถึงต้องทิ้งเขาและแม่ไปด้วย แอนนาเบธเลยบอกว่าไม่ได้มีแค่เทพหรอกที่ทำแบบนั้น แต่มนุษย์เองก็เป็นเช่นเดียวกัน ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา หนังเนี่ยจะเผยให้เห็นว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งตรงเข้ามาภายในรถไฟของพวกเขา หลังจากที่ทุกคนตื่น โกเวอร์เลยบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่2 วัน พวกเขาเนี่ยก็จะไปถึงลอสแองเจลิสแล้ว เพอร์ซี่เลยถามว่าหากพวกเขาไปถึงที่นั่น แล้วพวกเขาต้องไปไหนต่อ เพราะเขาไม่เคยไปลอสแองเจลิสเลย ซึ่งแอนนาเบธกับโกเวอร์ก็ไม่เคยไปเช่นกัน ในระหว่างนั้นเพอร์ซี่นี่จึงเริ่มนึกถึงคำพยากรณ์ที่เขาได้รับ เรื่องที่ว่าสุดท้ายเขาจะล้มเหลวในการช่วยสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แอนนาเบธเลยบอกว่าคำพยากรณ์พวกนั้นมันไม่ได้บอกว่าเพอร์ซี่จะทำภารกิจไม่สำเร็จ เพราะงั้นล้มเหลวในการช่วยสิ่งที่มีค่ามันอาจจะหมายถึงอย่างอื่นก็ได้คำทำนายมักจะเป็นแบบนี้เสมอ มันตีความได้หลายอย่าง ยิ่งเพอร์ซี่พยายามเข้าใจมันสักเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเข้าใจยากมากขึ้น บางทีเราควรจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป และเมื่อเวลานั้นมาถึงโชคชะตาก็จะบอกเราเอง ซึ่งในตอนนั้นจู่ๆก็ได้มีตำรวจมาขอดูตั๋วของพวกเขา โดยหลังจากที่ตำรวจคนนั้นรู้ว่าพวกเพอร์ซี่พักอยู่ในตู้นอนหมายเลข 17 เขาเนี่ยจึงพาเด็กทั้ง 3 ไปดูภายในตู้นอนของพวกเขา ในตอนนี้กระจกภายในตู้นอนของทั้งหมดเกิดแตก แถมข้าวของก็ถูกพังกระจัดกระจายไปหมด ตำรวจจึงคิดว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของพวกเขาทั้ง 3 โกเวอร์เลยอธิบายว่าตอนก่อนที่พวกเขาจะออกไปกินข้าวเช้า ทุกอย่างยังเป็นปกติอยู่เลย เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตำรวจจึงเล่าว่าผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นได้ให้การว่าได้ยินเสียงกระจกแตกก่อนที่จะได้ยินเสียงของพวกเด็ก ทั้งสามได้ถูกตำรวจคุมตัวเพื่อรอสอบปากคำ เพอร์ซี่เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมีคนมาค้นตู้นอนของพวกเขาด้วย โกเวอร์เลยบอกว่าบางทีผู้มันอาจจะกำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ใครบางคนอาจจะกำลังตามหาสายฟ้าของซูส และคิดว่าเพอร์ซี่เป็นคนขโมยมันไป เพอร์ซี่เลยบอกว่าถึงยังไง พวกเขาก็ไม่มีสายฟ้านั่นอยู่ดี แอนนาเบธเลยไม่อยากจะมาเสียเวลาให้ปากคำกับตำรวจไปนานกว่านี้แล้ว เพราะพวกเขาไม่ได้มีเวลาว่างทั้งวัน จากนั้นจู่ๆผู้หญิงที่เป็นพยานให้การว่าได้ยินเสียงกระจกแตกก็ได้มาขอนั่งกับพวกเขา ซึ่งในตอนนั้นโกเวอร์ก็ได้มองไปเห็นเศษกระจกที่ติดอยู่บนคอเสื้อของผู้หญิงคนนั้น ไม่มีใครมาทุบกระจกจากตู้นอนของพวกเขา แต่มีบางอย่างพุ่งเข้ามาข้างในต่างหาก โกเวอร์กล่าว ในเวลาเดียวกัน เจ้าหมาภายในกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มส่งเสียงขู่ร้องออกมา ซึ่งดูท่าว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นพวกอสูรนั่นเอง มันได้บอกว่าพวกเขาทุกคนจะต้องรับกรรมจากสิ่งที่พ่อแม่ก่อเอาไว้ เพอร์ซี่เลยสวนไปว่าฟังนะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นตัวอะไร แต่พวกเขาเองก็เคยเจออสูรแบบคุณมาหลายตัว และจัดการพวกมันไปหมดแล้ว ผู้หญิงคนนั้นได้ยิ้มและหัวเราะออกมาพร้อมบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนให้กำเนิดอสูรทุกตัว โกเวอร์กับแอนนาเบธพอได้ยินแบบนั้นก็ช็อกไปเลย เพราะผู้หญิงที่กำลังยืนต่อหน้าของพวกเขาก็คืออีคิดนาหรือมารดาของเหล่าอสูรนั่นเอง ซึ่งพอพูดจบ เจ้าอสูรที่อยู่ในกระเป๋าของเธอก็ได้ปรากฏตัวออกมา และเข้าโจมตีใส่เพอร์ซี่ทันที แอนนาเบธเลยรีบเอาอาวุธออกมาทิ่มใส่อสูรตัวนั้น ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไปพร้อมกับทุกคน ทั้งสามได้รีบวิ่งมาหลบอยู่ในขบวนรถไฟตู้สุดท้าย ในตอนนั้นโกเวอร์ได้มองไปเห็นบางอย่างที่ติดอยู่บนเสื้อของเพอร์ซี่หลังจากที่เขาถูกมันทำร้าย ซึ่งมันก็คือเหล็กในนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เพอร์ซี่ก็ยังไม่รู้สึกอะไรมาก ในเวลาเดียวกันทั้งสามก็ถูกอสูรตัวนั้นไล่ตามมาติดๆ ทั้งหมดจึงรีบพากันลงจากขบวนรถไฟทันที ทั้งหมดได้รีบวิ่งเข้ามาในเมืองที่อยู่แถวนั้น โดยหลังจากที่มั่นใจว่าหนีมาพ้นแล้ว โกเวอร์จึงบอกว่าพวกเขาต้องรีบหนีไปสักที่ที่ปลอดภัย ซึ่งแอนนาเบธก็พอรู้อยู่ที่หนึ่ง มันคือวิหารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้สักการะอาเทนา วิหารแห่งนั้นได้ถูกซ่อนอยู่ใจกลางเมืองเซนหลุยแห่งนี้ จากนั้นเธอเลยพาทั้งสองมายังใจกลางเมือง โดยมันคืออนุสาวรีย์ขนาดใหญ่ แอนนาเบธเลยอธิบายว่าผู้อสูรจะไม่สามารถเข้ามาที่แห่งนี้ได้ รวมถึงอีคิดนาด้วย ตราบใดที่อยู่ในนี้พวกเขาก็จะปลอดภัย โกเวอร์เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปหาข้อมูลเรื่องรถไฟเที่ยวต่อไป เพราะพวกเขาไม่สามารถหลบอยู่ที่แห่งนี้ตลอดไปได้ ในระหว่างรอแอนนาเบธเลยบอกให้เพอร์ซี่ลองติดต่อไปหาโพไซดอนหรือพ่อของเขาดู เพราะไหนๆพวกเขาก็มากันถึงวิหารแล้ว แต่เพอร์ซี่ก็ตอบปฏิเสธ เพราะเขาไม่รู้จะคุยกับพ่อไปทำไม เขาไม่เคยต้องการอะไรจากพ่อของเขาเลยด้วยซ้ำ เพราะที่ผ่านมาพ่อเนี่ยไม่เคยสนใจใยดีเขากับแม่เลย ขนาดไม่กี่วันมานี้แอนนาเบธยังช่วยเขามากกว่าที่พ่อเคยช่วยเขามาทั้งชีวิตอีก ซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ จู่ๆเพอร์ซี่ก็เกิดหน้ามืดขึ้นมา ดูเหมือนว่าเหล็กในที่เพอร์ซี่โดนเนี่ยจะเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับ แอนนาเบธเลยรีบพาตัวเพอร์ซี่ไปแช่น้ำ เพราะเธอเห็นว่าตอนอยู่ค่ายน้ำเนี่ยช่วยรักษาเขาได้ แต่ถ้าว่ามันก็ไม่ได้ผล ในเวลาเดียวกัน ทั้งสามก็ได้มองไปเห็นว่าตอนนี้อีคิดนาได้ตามพวกเขามาถึงหน้าวิหารแล้ว แอนนาเบธเลยบอกให้รีบพาตัวเพอร์ซี่ไปยังแท่นบูชาเพื่อขอให้อาเทนาช่วย ซึ่งแท่นบูชามันก็อยู่ชั้นบนสุดของอนุสาวรีย์แห่งนี้ ทั้งสองเลยจำเป็นต้องรีบพาตัวเพอร์ซี่ไปที่นั่นให้เร็วที่สุด แต่ทว่าในตอนนั้นเอง อีคิดนาก็ได้ส่งกระแสจิตมาบอกบางอย่างกับเธอ จากนั้นในจังหวะที่พวกเขากำลังจะพาเพอร์ซี่ขึ้นไป ทั้งสามก็ได้มองไปเห็นว่าอีคิน่าเนี่ยสามารถเข้ามาในวิหารได้ โกเวอร์กับเพอร์ซี่เลยสงสัยว่ามันสามารถเข้ามาในวิหารศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง หรืออาเทนาเป็นคนยอมให้มันเข้ามา แอนนาเบธจึงเล่าว่าเมื่อกี้อีคิน่าเนี่ยได้ส่งกระแสจิตมาบอกกับเธอว่า ความโอหังของแอนนาเบธทำให้อาเทนาต้องมัวหมอง และนั่นจะเป็นหายนะของเธอ ซึ่งความโอหังที่ว่าก็คือเรื่องที่พวกเขาเนี่ยดันไปส่งศีรษะของเมดูซ่าไปยังโอลิมปัสนั่นเอง นั่นเลยทำให้อาเทนาหรือแม่ของแอนนาเบธต้องอับอาย ตอนนี้แม่โกรธเธอมาก และยอมปล่อยให้พวกอสูรเข้ามา นั่นแปลว่าอาเทนาจะไม่มีทางช่วยพวกเขาแล้วแน่ และเมื่อเป็นแบบนั้น ทั้งสามเลยจำเป็นจะต้องสู้กับพวกมันกันเอง แต่ถ้าว่าพอขึ้นมาถึงชั้นบนสุด พวกเขาก็เห็นว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวอยู่บนนี้ด้วย พวกเขาเลยจำเป็นต้องไล่ทุกคนให้ออกไปก่อน แอนนาเบธเลยไปกดสัญญาณเตือนไฟไหม้เพื่อไล่ให้ทุกคนออกไป จากนั้นเธอเนี่ยจึงบอกให้โกเวอร์พาเพอร์ซี่ตามคนพวกนั้นไปซะ ส่วนเธอจะอยู่นี่เพื่อถ่วงเวลาพวกมันไว้ให้เอง เธอได้บอกให้พวกเขาทั้งคู่ทำภารกิจต่อให้สำเร็จและตามหาสายฟ้าให้เจอ เพอร์ซี่จึงทำทีเหมือนจะมอบดาบปากกาของเขาให้กับแอนนาเบธ ก่อนที่เขาเนี่ยจะอาศัยจังหวะที่เธอเผลอดึงแอนนาเบธไปหาโกเวอร์และตัดสินใจปิดประตูเพื่อให้ทั้งสองคนรีบหนีไปแทน โดยเพอร์ซี่คิดว่าหากเขาสามารถหนีไปได้ ร่างกายที่มีพิษของเขามันก็คงจะไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จอยู่ดี เขาเลยตัดสินใจเสียสละตัวเอง เพื่อให้แอนนาเบธกับโกเวอร์ได้ทำภารกิจต่อ จากนั้นไม่นาน อสูรกายของอีคิน่าก็ได้โผล่มา โดยมันเนี่ยคืออสูรคิเมล่านั่นเอง และถึงแม้ว่าเพอร์ซี่จะบาดเจ็บจากพิษที่เขาได้รับจนแทบจะยืนไม่ไหว แต่เขาก็ยังคงกัดฟันและเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับอสูรตนนั้นอย่างกล้าหาญ โดยเพอร์ซี่ได้เปิดฉากเล่นงานไปที่ขาของมัน แต่มันก็ได้สวนกลับจนเขากระเด็นปลิวไป เพอร์ซี่พยายามจะหนีไปตั้งหลัก แต่ทว่าอีคิดน่าก็ได้ใช้พลังทำลายพื้นเพื่อกันไม่ให้เพอร์ซี่หนี ข้างล่างนั่นคือความสูงจากชั้นบนสุดของวิหาร ตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยจึงไม่มีทางเลือก เขาตัดสินใจหยิบดาบขึ้นมา และเข้าต่อสู้กับคิมิล่าอีกครั้ง แต่เพอร์ซี่เนี่ยก็ถูกมันชนจนเกือบจะปลิวตกลงไปข้างล่าง ในวาระสุดท้ายของเขา อีคิน่าได้พูดขึ้นว่า เพอร์ซี่ไม่เคยได้รับโอกาสในการช่วยเหลือจากใครเลยสินะ หากมีใครสักคนเห็นโอกาสก็คงจะดี ในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยจนมุมแล้วครับ ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรง จนสุดท้ายเพอร์ซี่ก็ได้ร่วงตกลงมาจากชั้นบนสุด แต่ถ้าว่าในวินาทีนั้นเอง จู่ๆก็ได้มีน้ำจากแม่น้ำพุ่งมารับตัวเขาเอาไว้ และซีรีส์เพอร์ซี่แจ็กสัน at the Olympus ใน EP 3 และ 4 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำ EP ต่อไป ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ